Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เอลิโอ สุขุมวิท 64 รองรับทุกไลฟ์สไตล์ด้วยการจัดวางพื้นที่ พร้อมประโยชน์จากทุกฟังก์ชันของเฟอร์นิเจอร์ที่เตรียมไว้ พร้อม facility พื้นฐาน เอลิโอ คอนโด ออกแบบให้มีพื้นที่ส่วนกลางที่ครบครัน แต่คงความเป็นส่วนตัวไว้ เช่น พื้นที่สำหรับปาร์ตี้ หรือห้อง common room แบบโล่งๆ ให้คุณใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าทุกตารางนิ้ว สะดวกทุกการเดินทาง ใกล้ BTS สถานีปุณณวิถี และสถานีอุดมสุข หลากหลายเส้นทางลัดสู่ศรีนครินทร์ กล้วยน้ำไท และพระราม 4 ขนาดพื้นที่ 30.21 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ การเดินทางไปยังโครงการเอลิโอ สุขุมวิท 64 เริ่มต้นจากหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาออก ขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนรัชดาภิเษกประมาณ 1.2 กิโลเมตร เลี้ยวขวาที่สี่แยกอโศกมนตรี เพื่อเข้าสู่ถนนสุขุมวิท ขับต่อไปบนถนนสุขุมวิทอีก 7.9 กิโลเมตร จากนั้นให้กลับรถที่ซอยสุขุมวิท 64/1 ขับตรงไปเรื่อยๆ บนถนนสุขุมวิทประมาณ 200 เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 64 และขับต่อไปในซอยสุขุมวิท 64 อีก 700 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ถึงแล้วค่ะ โครงการเอลิโอ สุขุมวิท 64
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.